เสียคอยเสียคอยให้นะมันเสียคอยแต่ว่า แต่ว่าครับไอ้นู่นเลยครับไอ้ ไตเป็ดแต่ว่า ลอยกาว่ากันนั่นเลยที่จริงลอยกากันนู่น เราไปอ่าเป็นเครื่องเราต้องรอยแล้วกันนั้นเครื่องต้องรอยต้องรอยเลือก แต่การเดี๋ยวผมไปก็ใต้เดี๋ยวก็บอกใกล้ เนี่ยเดี๋ยวครับไอ้แต่เป็ดกันนั้น เสียคอยเสียคอย กันนี้หลังร่างกันเลยนะแต่นู่นครับหลังร่างกันอยู่กันนี้ เราอยากกระตุ้นนะ ลาทุกวันกันนี้ กบกันทุกวัน เอ มาปูนเดตรงตรงครับเอาเมืองเอาไรเดตรงตรง ลาทุกวัน แดงกับผม ตั้งแต่ป่ามากมาเลย นี่เอาตะกอ ฮัลโหลสวัสดีครับเดี๋ยวผมคงดำติ้งนะครับ ไฟแดงนี่แต่ว่า โลกอ่าบอลลูนนู้นเลยครับผมมาได้วันก่อนยกครับยกยกผมจบยกเกเกเก อยู่นายก <laughs> เดี๋ยวแกตั้งมาเอาพวงมาลัยไหมครับเดี๋ยวบอกว่าอิสลาม เนี่ยไฟแดงเนี่ย เลปเตอร์เนี่ยจริงนะรถยนต์นะเลปเตอร์นี่ สู้ปานานุ่งอามาเห็นไหมนุ เลปเตอร์กับปานานุ่งอามาเลย โอ้ โอ้ยแหละเน่าสิ แต่นี่ก็อยากตาจีนกับตาจีน อันว่าตาจีนครับ โอ้ลบเลยดูปอลุงเอาปอลุงเอารักเดียวเลยไหมดูดู เราเลี้ยวขวากับเลี้ยวขวา เปิดรับปุ่มตอนนี้มีปัญหาเลยครับมันความจำมันเต็มเร็วต้องไปล้างเครื่องเลยเลย เพราะว่า ผมใจรักปักอะไรกันเครื่องนี้เป็นปีแล้วนะ อ่า น้องปัดครับน้องปัด เขาเสือรถไม่เลยของเขา เสือสามแปดวิตเตอร์เลย น้องปัด แต่ว่าหกโลกันที่เลือดมู่เด็กกันนั่นเลย ที่เขาเจอรถไม่แล้ว วิ่งกับร้านที่ตรงไกลครับ พวกเรากันนู้นนะว่า อ่า วิ่งงานอยู่แถวนู้นแถวบ้านนะ โอ้น้องปันกับอิง กับน้องเบา อันนี้น้องปันทำแบบนี้น้องปันกับอิง คือก็ไม่ไม่จ้างใครเลย เดี๋ยวมาเลยนานกับวันนี้ไปได้ถึงไหนเลยดู วันนี้ได้ไม่รู้กี่เดียวเดี๋ยวไปนับเลยเดี๋ยวได้กี่เดียวเลยอะ แต่ผมว่าน่าอยู่เหมือนเดิมเหมือนเลยกว่า เตะไอ้เตะไอ้คง ปีศาจแดงออกมาเลยมาวะ ออกมาเลยมาน้องปีศาจแดง ตัวนู้นยบน้ำโจบลังอยู่เลยดู ช่วย มาจอดกว้างเผื่อนไม่เล่เลยเดี๋ยวเขาตะมัน เอาเผื่อนก็เรียกปนไม้ อืมเหนื่อยกับเด็กตะมัน ต้องให้บอกตุกคลิ้ง ยอกกับยอก ตัวต่ำเช็ดเช็ดเท่าดำเด้อ มาจอดไม่เลยเดี๋ยวเผื่อนก็ตะมัน ถึงแต่เดี๋ยว นึกไม่รู้อ่ะเผื่อนก็ เรียบปนไม้ เล่จะตะมัน ไอ้นู้นก็ให้ไปตีตาลัง ต้องต้องเร่งนักตีละตอนนี้ เดี๋ยวมาจอเลยนะ เดี๋ยวพอเร่งโลลาตอนนี้ ของเดียวเองกันนะครับใจ ใหญ่ยัดใหญ่ยัด สิ่งเดียว เพราะว่า บางที่ตานี้ยังอยู่ที่กว้างตานู้นเข้าตรงแล้ว ทะเลใต้นี้ตรงไอ้อ่ะ ถ้าโจเล่นปั้น คือ นั่นได้เลย ว้าย อ่าริบเลือดเตียวกับวันนี้นะว่าเราคลิปโอคลิปเลือด นี่ โอคลิปเลือดเตียว ต่อแกมาก็ไปกู้เองนู่นนี่ นี่ถ้าแกไปหน้าละกิดเบื่อจอดรถ ดูแลปันปลาหัวเข้าก็อยาก เนี่ย ไปหน้าละกิด อันนี้จอดตึงไอ้นู้นปักเลย ไปหาที่จอดก่อนเราเอาบินมันก่อน สองเซ่สองเซ่ น่าว่าจะพกคลิปแล้วเตี๋ยวกับวันนี้ ก็ผมมาห้าสิบเจ็ดแล้วอ่ะ ซึ่งอย่างตามหลังผมมาเลยแล้ว พกคลิปแล้วเตี๋ยว วันนี้เบออกตากลางพี่ครับ ตากลางปัน ซึ่งตัวนี้ต้องไม่กัน โอ้เรียทานปั้นเลย แต่ก็มันลำบากอยู่นี่ ไปหน้าไม้กับไปหน้าไม้มันคิดกันนี่นะนี่ไงคิดกันนี่จอดไม่เลย เพื่อนเขากับอยาก นี่ไงนะ จบดำไปกันแล้วด้วย เนี่ยความลึก แก ถึงต้นยางเลย ตายอ่ะ ไปให้เตะให้ โอ้ต้มไปเลยครับต้นยางนี้ ตัวต้นยางนี้ติดตานี่กัน ต้มไปเลย แล้วแต่ก็ไม่เอาก่อนวะ ใครมายางไอ้ก่อนนี่ พุดพุดตาลังนั้นก่อนแต่แล้วก็ต่อเดี๋ยวก็ดันเข้าไปเบ็ดครับ พุดให้มันบางก่อน แล้วก็ดันเข้าไปเบ็ด อ๋อมาแล้วจ้า พกคลิปเลือดเดี๋ยวไม่ได้เลยวันนี้ <laughs> อันเลยรอย แต่กีจริงอะไรกันนั้น พกไรอ่ะกีจริงฮะมาจด จดไปเลยเลยเปื่อนตะมัน ไปหน้าเลยไม่ได้ ร้อยเลยเปื่อนตะมันอยาก นึ่งต่อเดียวบ่เลียวไปตอนนู้นเล็กโยนู้นโลนะ หอยเจ็ดไปเลย ไปหน้าละกินเลยไม่ได้จอด แต่ไม่เจี๊ยดนะ เจี๊ยดอะไรที่ลอกมาได้นี่ ลุงพอดขึ้นเลยไหมลุงพอด ป้าป้าโอคลิปเลือดเตียววันนี้ ไม่ได้เลย ไม่กระย่ายเลยปืนตี โอคลิปเลือด ปืนตีไม่กระย่ายเลย <laughs> ตาวเลยว่าป๊อกเลย
เดี๋ยวลงตรงนี้เลยน้อง ลงตรงนี้เลยอีกกัน
โอ้แบบวินมันก่อนผม น้อยอะน้องบินมัน ไปแล้ว ไปเจอเบียร์เนาะ ไปเจอเบียร์นะวะ เนี่ยลูกปีจากเบียร์ก็เดี๋ยวไปเจอเบียร์ละ
ไม่ไปช่วยกับเดี๋ยวเกเลยนะ
โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ